สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนมาละค่ะ มาดึกนิดนึงนะคะ วันนี้เปิดไพ่เสร็จก็เที่ยงคืนนะคะ ก่อนที่นางฟ้าจะไปนอนดูซีรีส์ยาวๆ คืนนี้นางฟ้ามี topic ฟินฟินระมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ในชื่อ topic ธรรมดาบ้านๆ มีให้ฟังได้ทุกช่องเลย เปิดไปช่องอ่านไพ่ทาโร่ทาโร่ช่องไหนก็มีหมดเลยกับ topic แบบนี้นะคะ ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นทุนคนที่อยู่ในใจคุณ เอาแค่คนที่อยู่ในใจ คนนอกใจคุณไม่ต้องเอาเข้ามานะคะ เขามองคุณยังไงนะคะ เรามาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ เขาจะ take action ยังไงกับคุณ คนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้เขามองคุณยังไงนะคะ อ่านกันไปทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้า Oh my god มาแบบนี้แล้วจะไปยังไงต่อล่ะ ไปไม่เป็นเลยอะ เขามองว่าเธอ พักก่อนดีไหมอะ ห่างกันสักพักหนึ่งดีไหมอะ ตอนนี้ฉันจัดการชีวิตไม่ได้เลย คล้ายๆว่าตอนนี้นะคะ เขามองว่าเราอะรักสามเศร้าเราสามคน คุณดิวกับคนที่มีความสัมพันธ์ คุณดิวกับคนมีเจ้าของ หรือว่าตัวเองของตัวตนของคุณมีเจ้าของแล้ว คุณแบบว่าไปดิวความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งทำให้เขารักคลั่งไคล้เสน่หาหลงไหลลุ่มหลง แต่มาวันนี้เหมือนเขาตื่นรู้ เขาอยากให้คุณรู้ว่า เธอรักสามเศร้าเราสามคนมันไปไม่รอดพักก่อนดีไหมจ๊ะ คล้ายๆว่าเขาอยากจะให้คุณแบบอยู่กับตัวเองห่างกับเขาสักพักหนึ่ง หรือถ้าหากว่าคุณมีแฟนมีสามีมีภรรยาอยู่แล้วผู้หญิงผู้ชายคนนี้ อยากจะ move on ปล่อยคุณไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากเจ็บ เขาไม่อยากเจ็บอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เขาไม่อยากเป็นส่วนเกินทางความรู้สึก เขาไม่อยากเป็นคนที่มาแย่งกระชากผ้าคุณออกไปจากคนที่คุณรักนะคะ เขาเลยรู้สึกว่า โอเค ห่างกันสักพักนะ แล้ววันหนึ่งเมื่อแบบว่าชาติต้องการ เมื่อจักรวาลต้องการ ค่อยเหวี่ยงเรากลับมาเจอกัน ใครบางคนกำลังจะตัดใจ move on หรือตัวตนของคุณเองกำลังจะตัดใจ move on จากผู้ชายคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีภรรยาสามีแล้ว คุณรู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะตอบโจทย์สถานะความสัมพันธ์มันทำให้คุณ toxic คุณอยากจะปล่อยมือเขานะคะ หากแม้ว่าเรื่องแบบนี้ตรงกับใครไปต่อพลังงานของเลข สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง พลังงานของไพ่ดาบออกมา อาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม อยากจะ move on จบความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะอยากปล่อยมือคนคนนี้เพื่อให้เขาไปเติบโต ไปเจอคนที่ใช่ไม่ต้อง toxic ไม่ต้องแบบว่าแอบรักในความลับอยู่ตรงที่ของเขา หรือที่ของคุณอยู่แบบทรมาน โหยหา ว้าวุ่น ตรอมใจอยู่เช่นนี้นะคะ พลังงานคนคนนี้หรือตัวคุณเองอาจจะตื่นรู้อยากจะพักเบรกความสัมพันธ์กับใครสักคนเพราะคนของเขาหรือคนของคุณนั้นเริ่มที่จะเคลือบแคลงหรือจับได้ มีพลังงานเซนส์เรดาร์ของคนข้างๆเขาหรือคนข้างๆคุณกำลังจับได้ว่าคุณมีแบบกิ๊กหรือว่ามี passion กับใครอื่นนะคะ มันดราม่ามัน toxic ถ้าคุณผู้ฟังไม่ใช่แนวนี้ ปิดคลิปไปเลยนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้าไปต่อนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิง อันไหนที่มันดีก็เก็บไว้ ไหนไม่ดีก็ถือว่าแบบมาฟังการเล่านิทานจากไพ่จากนางฟ้านะคะ The Sun สามดาบ The Sun คุณนั่นแหละที่รู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์กับผู้หญิงผู้ชายคนนั้น เขามีแฟนแล้ว เขามีคนของเขา เขาเลือกไม่ได้ เขาจบกับแฟนเก่าหรือแฟนปัจจุบันไม่ได้ คุณเลยคิดว่าอยากจะปล่อยจบ ปล่อยมือ ตัดทิ้ง move on อยากจะหายไปจากความลับที่เคยมีกับเขา คุณอยากจะหันกลับมารักตัวเองเป็น The Sun เจิดจรัสเติบโต เลขหนึ่งสามหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบสอง หนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งเก้า พลังงานของผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขามองว่าคุณอยากจะปล่อยมือเขา เพราะว่าเขาไม่สามารถจัดการกับแฟนของเขา ผู้หญิงของเขา ภรรยาสามีของเขา แล้วคุณอยากจะเลิก อยากจะถอนพลังงาน อยากไปเติบโต อยากเป็น The Sun อยากสุขสกาว สว่างไสว เป็นพลังงานบวก เป็นความสดใสเหมือนในอดีต เขาเข้าใจคุณค่ะ แต่ว่าเขาอยากให้คุณเข้าใจว่าเขาพยายาม พยายามที่จะมีคุณทำดีที่สุด แล้วก็อยากจะลื้อยื้อ อยากจะรั้ง อยากจะตื้อคุณไว้เหลือเกินนะคะ ตอนนี้เขามองคุณว่าคุณกำลังจะทิ้งเขา กำลังจะ move on ออกจากความสัมพันธ์รักสามเศร้า คุณกำลังจะตัดใจจากลา แล้วก็ bye bye ไซโยนาระกับคนคนนั้น เขามองว่าคุณเป็น The Sun คุณเก่ง คุณสวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ คุณมีทางเลือก แต่อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งทิ้งกัน อย่าเพิ่งตัดขาด ห้ำหั่น เฉือน ทิ้ง อย่าทำเหมือนเขาเป็นเนื้อร้ายในซอกหัวใจของคุณ อย่าเพิ่งปล่อยมือเขาได้ไหม เขามองว่าคุณยังน่ารัก แสนดีใจดี รอหน่อยได้ไหมนะคะ คุณผู้ฟังบอกไม่รอแล้วค่ะป๋าคะ bye bye ค่ะ เจอกันเมื่อชาติ ชาติต้องการ เจอกันชาติหน้าแล้วกัน คุณเข้าใจเขา ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบเลิกลาตัดจบ move on หย่าร้าง คุณเข้าใจแล้วคุณก็ไม่โกรธไม่โทษด้วย คุณแค่แบบหันกลับมารักตัวเอง แล้วก็อยากไปต่อใน part ของคุณมากกว่านะคะ ส่วนเขาก็ตรอมตรมขมขื่นอยู่อย่างนั้นนะคะ สามดาบ The Sun เสียดาย ไม่อยากให้คุณไปคบกับใคร ไม่อยากให้ใครจีบคุณได้ เพราะว่าพลังงานดีๆอย่างคุณอ่ะมันหายาก คุณเป็น limited edition เป็นที่ต้องการของท้องตลาด ใครก็อยากจะได้คุณมาครอบครอง และเขาก็ไม่อยากเสียคุณไปเช่นเดียวกันนะคะ ไปต่อนะคะ คนที่อยู่ในใจคุณ ตอนนี้เขามองคุณยังไง โอ้ Six of Swords อยาก move on อยากเลิก อยากทิ้ง อยากปล่อย อยากเริ่มใหม่ อยากแบบ ใช้เวลาห่างกัน ค่อยๆเลือนลางหายไป สามดาบนะคะ หกดาบ The Sun สิบเก้า สิบสอง สิบหก สิบสาม พลังงานของผู้ชายคนนี้ รู้ว่าแบบถ้าจะรั้งจะยื้อ The Sun อย่างคุณไว้อะ ยังไงคุณก็ไม่โอเคหรอก คุณมันมีแบบเขาเรียกว่าคุณก็มีศักดิ์ศรี มีอีโก้ มีอัตตาตัวตน ตอนที่เขามาจีบคุณก็อาจจะหลอก คุณอาจจะบอกคุณว่าเขาไม่มีใครเลิกแล้วหย่าแล้วอยู่กันเพื่อลูกแยกกันอยู่ คนละบ้านคนละห้อง แต่ตอนนี้เหมือนภรรยาแฟนเขาจับได้แล้วเหมือนแบบเขาต้องกลับไปดูแล take care ครอบครัว ตัวตนของคุณก็เลยเหมือนแบบว่า ฮ่าเบื่อไม่ต้องพูดไม่ต้องโกหกแล้วหัวจะปวดไม่อยากฟังไม่อยากฟังคำโกหกของเขาแล้ว คุณเลยแบบปล่อยพอเลิกไม่ยุ่งจบไม่ต้องพูด นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่าหากแม้ว่าใช่ไปต่อเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ คุณเนี่ยทำดีกับใครทำบุญกับคนไม่ขึ้นจริงๆเลยนะ แบบชอบมาโกหกมาหลอกว่าแบบโสดไม่มีใคร เลิกแล้วหย่าแล้วอยู่กันเพื่อลูกไม่มีนู่นนี่นั่นกัน แต่ผลสุดท้ายความแตกคดีพลิก คุณก็รู้ความจริงอยู่ดี The Sun อย่างคุณเป็นคนที่มีเซนส์ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดิวกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เขาอาจจะเข้ามาหลอกให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นความลับ เป็นมือที่สาม เป็นกิ๊ก เป็นชู้ เป็นใดๆก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้คุณปล่อยวางแล้วคุณ อยากจะแบบ <coughs> เฉดหัวเขาออกจากชีวิต ไม่รับ ไม่รัก ไม่เอา ไม่คุย บล็อก นะคะ ดูสิ คุณเป็นคนที่แบบสวยเลิกได้ หล่อเลิกได้ เป็นชาวธาตุน้ำ คุณอาจจะเกิดปีมะเมีย มะโรง มะเสง มะแม นะคะ เขาบอกว่าเขารู้ว่าคุณเนี่ยเป็นธาตุไฟที่แบบใจร้อนใจเร็ว รู้มีเซนส์ แล้วก็เป็นคนที่ตัดง่ายจบง่าย หรือสามารถที่จะไปเติบโตไปเลือกใครไปคบใครก็ได้เขารู้หมด แต่เขาอดไม่ได้ที่จะแบบ อย่าจากฉันไป ได้ไหม อย่าปล่อยเขาไว้ให้อยู่ลำพังเขาอะไม่มี passion แล้วจริงๆนะ อยู่เพื่อลูกจริงๆ อยู่เพื่อสังคม อยู่เพื่อธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ blah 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 คุณไม่สนใจไม่ฟังไม่ต้องพูดเหม็นขี้ฟันอย่าพูดเลย เลิกพูดเถอะ หันไปพูดกับคนของเธอ ฉันไม่เอาเธอแล้วนะคะ พลังงานของคุณจะไปท่าเดียวจะเลิกจะหนีจะชิ่งจะบล็อกจะจบ finish ไม่ไปต่อ อย่ามายุ่ง อย่ามาทักนะคะ คือไปเลย อยากไปไหนก็ไป ไม่สนใจแล้ว เพราะว่าฉันสวย ฉันหล่อ ฉันเป็นคนที่จะต้องเป็นฝ่ายเลือก ไม่ใช่ให้เธอมาเลือก ที่ผ่านมาฉันเอาใจลงไปเล่น ตอนนี้ฉันเก็บหัวใจ เก็บดวงใจของฉัน ใส่กล่องล็อกไว้เหมือนเดิม The Sun อย่างฉันน่ะ มันจะส่งแสงสว่าง เปล่งแสง เปล่งออร่าให้เฉพาะคนที่คู่ควร คนที่ใช่เท่านั้น คุณคิดแบบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลก็เลยอยู่ข้างคุณ จะพยายามช่วยกำจัดคนใจร้ายคนนั้นออกไปจากชีวิตคุณ เพราะว่าเขาเข้ามาในชีวิตคุณโกหกคุณตั้งแต่แรก ว่าเขาโสดเขาไม่มีใครเขาแบบบลาบลาบลา ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเบิกเนตร เปิด third eye เปิดจักระ เปิดตาให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ย เลอค่าแค่ไหน มีใครมากมายอยากจะได้ อยากจะจีบ อยากปฏิบัติพัดวีประเคนทุ่มเทให้คุณมากมายแค่ไหนนะคะ คุณเป็น The Sun แล้ว ตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะ ยิง ไม่สนใจ อยากบล็อก อยากหนี อยากปิดกั้น คุณมันคือพระอาทิตย์ที่แบบว่าเขาเนี่ยเกินเอื้อมไปแล้วนะคะ เขาเสียใจ เสียโอกาส เจ็บปวด แล้วก็โหยหา The Sun อย่างคุณมากๆเลย ธาตุที่ออกมานะคะ มีไฟกับลมนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นไม่ว่าจะอยู่ในบริบทไหนของคุณ เขามองคุณยังไงคะ The World โอ้โห เขามองคุณแบบ นอกจากจะเป็น The Sun แล้วยังเป็น The World สวยเลือกได้ คุณดิวกับคนทางไกล รักทางไกล คนต่างชาติหรือเปล่า เขามองว่า โอ้โห เลิกกับพี่น้องได้ดีแน่ๆเลย ชีวิตน้องเนี่ย สุข สุขสกาว แพรวพราวราวตากผ้าแน่นอนนะคะ เขามองว่าถ้าคุณปล่อยมือเขา คุณต้องไปเติบโตไปเจอสิ่งดีๆแน่ๆ เป็นรักทางไกลหรือเปล่า ความไกลก็เป็นอุปสรรคในการที่จะไปหา take action อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยิ่งไกลออกไปอีก เขาปวดใจ เขาทำใจไม่ได้หัวใจสลาย เขามองว่าคุณเนี่ยพร้อมที่จะแบบว่า move on ทิ้ง เลิก แล้วก็หันหลังให้เขา พร้อมที่จะไปเจิดจรัสเติบเติบโตเปิดใจให้ใครต่อใครนะคะ เขามองว่าเขายื้อเขารั้งเขาตื้อคุณไม่ได้แล้วสินะ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นก็ขอให้คุณน่ะอย่าลืมเขา อย่าเกลียดเขา อโหสิกรรมให้เขา อย่าสาปแช่งอย่าว่า แล้วก็อย่าแบบว่าอาฆาตแค้นเขา เขารักคุณ เขาแคร์คุณ เขาเลยต้องแบบว่าทำให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นในวันที่คุณจะต้องไปจริงๆอ่ะ ก็ขอให้คุณน่ะจดจำสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆที่เราเคยซาบซ่านนะคะ มีความสัมพันธ์สวัสดิ์ที่ดีต่อกัน คุณกับเขาอาจจะรักกันมากช่วงหนึ่งแบบมุดกันหลงกันแบบโอ้โห หลงไหลเคลิบเคลิ้มโงหัวไม่ขึ้นเช้าถึงเย็นถึง แต่มาวันนี้พอคุณตื่นรู้ The Sun อย่างคุณตื่นรู้ คือไม่อยากในอยู่ใน ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic แล้ว เขายังบอกว่า ฉันตรอมใจห่อเหี่ยวเปลี่ยวเอกา ฉันเหงาเศร้าคิดถึงรอให้เธอติดต่อกลับมา แต่ถ้าเธอคิดว่าการติดต่อกลับมามันทำให้เธอต้องแบบว่าลดตัวลงมาเกลือกกลั้วกับฉัน ฉันก็ขอให้เธอไปเจอสิ่งดีๆ ไปเจอคนที่ดี แต่ว่าอย่าเกลียดกัน อย่าลืมฉัน แล้วก็อโหสิกรรมให้เขานะคะ ดราม่ามากวันนี้ เดี๋ยวใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ ดูซิจะมีความตะมุตะมิบ้างไหม มันดราม่าเหลือเกินนะคะ นี่คือพลังงานของคนคนนั้นมองคุณเช่นนั้นมีธาตุน้ำออกมาด้วย สิบสาม สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบหก สิบแปด สิบสี่ สิบเก้า นะคะ มีเพิ่มปีนักษัตรออกมามะโรงมะเสงมะเมียมะแม่ชวดกระต่ายไก่นะคะ นี่ใช้ไพ่สำรับนี้ ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณหรือกำลังจะอยู่นอกใจคุณแล้วเพราะคุณไม่แยแสไม่ให้ค่าเขามองคุณยังไง Seven of Pentacles เธอมันสวยเลือกได้ เธอมันแบบว่าฮอต เธอมันปัง ตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะสวยเลือกได้ คุณมันเป็นนางพญานาค งูจงอางงูเห่านะคะ คุณเป็นปีมะโรงมะเสงหรือเปล่า คุณเป็นคนที่แบบว่าใครต่อใครก็อยากจะกินคุณอยากให้คุณรัดรัดแน่นๆ เขามองว่าเขาอิจฉา เขามองว่าเขาอิจฉาสิ่งที่คุณเป็น คุณก้าวกระโดดเติบโตไปเจอสิ่งดีๆ มีช้อยมีทางเลือก โอ้โห ดูคุณในโซเชียลนะ มีคนมาคอมเมนต์ มาแซว มาเตาะ มาจีบเยอะแยะเลย พูดแล้วก็หึงอารมณ์ขึ้นนะคะ เขามองว่าคุณสวยน่ารักเซ็กซี่ เขาหึงจังเลย เขาทำใจไม่ไหวอะ ทนดูไม่ได้ และมันทำให้เขาแบบ เออ ยิ่งโศกเศร้าตรอมตรมไปใหญ่เลยนะคะ พลังงานของผู้ชายคนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันมา เจ็ด ชั่วโมง เจ็ด วันนะคะ เจ็ด สัปดาห์ เขาอยากบอกว่า เจ็บดีที่ยังคงรักเธอ เจ็บดีที่ยังคงลืมเธอไม่ได้ เจ็บดีที่ยังคงแบบว่าคิดว่าเธอกับฉันมันจะต้องได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เจ็บดีที่ยังคิดว่าเธอจะเลือกฉัน แต่เธอก็ไม่เลือกฉัน เธอไปไกลลิบโลแล้วนะคะ นี่คือพลังงานเรื่องราวของคุณหรือเปล่า คนคนนี้ คนที่จบ คนที่แบบคุณแบบ move on ตัดจบเลิก ไม่เอาแล้วบล็อก เขามองว่าคุณเลิศมากเลย เลิศเชิดหญิงที่สุดเลยนะ จุดจุดนี้นะคะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขามองคุณผู้ฟังของนางฟ้าอย่างไร โอ้โห พลังงานของ Eight of Swords เขามองว่าคุณเนี่ยทำเขาเจ็บปวดจริงๆเลยนะ คือแบบว่าเลิกกันยังไม่ถึงกี่วันนะ สามวันนาลีเป็นอื่นเนี่ย เจ็ดชั่วโมงคุณก็เป็นอื่นแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แปดดาบ เจ็ดเหรียญ เขามองว่าโอ้โห ฉันยังทำใจลืมเธอไม่ได้ แต่ว่าเธอแบบว่าไปลันลาปาจิงโกะ โพสต์รูปแบบโสดอะไรเงี้ย อยู่โหมดแบบอยากหา อยากหาเพื่อนคุยเพื่อนเที่ยว เขาเห็นแล้วเขาก็เฮ้อหัวจะปวด เสียใจเสียใจ จะบล็อกก็อยากเห็น จะแบบว่าแบบทัก take action ก็กลัวคุณจะรำคาญจะด่าอะไรเงี้ย ทำอะไรไม่ได้ได้แต่นั่งมอง ส่องคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วก็อ่อนเพลียระเหี่ยใจเอามือจับตรงกลางหัวใจ ที่รักลืมกันแล้วจริงๆหรอ ที่รักไม่หันกลับมาแล้วจริงๆหรอ ไม่ให้โอกาสไม่สงสารไม่ยกโทษให้จริงๆหรอ ฮะ เธอทำไมถึงได้ใจร้ายใจดำขนาดนี้ คุณผู้ฟังก็แบบ จบ ไม่ต้องพูด ไม่อยากฟัง เลิกก็คือเลิก ไม่อยาก toxic กลับไปหาเมียเธอซะ อย่ามายุ่ง อย่ามาเกลือกกลั้วกับฉัน คุณผู้ฟังเหมือนแบบสาปส่งไปเลยอะและที่สำคัญอย่าไปโกหกใครอีกนะว่าโสดอยู่โหมดแบบเลิกกันแล้วหย่ากันแล้วอยู่บ้านเดียวกัน แค่แบบเพื่อนลูกเพื่อธุรกิจอะไรเงี้ยไม่พูดไม่ต้องฟัง ไม่อยากฟัง คุณผู้ฟังก็เหมือนอารมณ์ขึ้น พูดแล้วก็แบบอารมณ์ขึ้นนะคะ แต่ลึกๆคุณผู้ฟังก็แบบดีใจล่ะ ถ้าหากว่าวันนั้น คุณผู้ฟังไม่ตื่นรู้แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังเลอค่ามีคนเข้ามาจีบมาชอบเยอะแยะมากมาย คุณผู้ฟังก็คงไม่แบบว่า ทิ้งเขาอย่างง่ายดายเขาบอกว่าคุณผู้ฟังเนี่ยทิ้งเขาได้อย่างง่ายดาย คล้ายๆว่าลืมไปหมดเลยสิ สิ่งดีๆที่มีร่วมกันที่มีปฏิสัมพันธ์กัน รักกันนัวเนียกระหนุงกระหนิงต่อกัน เธอลืมเก่ง เธอลืมง่ายจัง คุณผู้ฟังก็เหมือนแบบในใจลึกๆอ่ะมันก็มีความ toxic สะกิดอยู่ว่าแบบก็หึงหวงห่วงรักคิดถึงเหมือนกันแต่ว่า อยากจบอ่ะถ้าไม่จบมันก็ไม่แบบถ้าไม่เจ็บมันก็ไม่จบคุณผู้ฟังเลยเลือกที่จะเจ็บแต่จบนะคะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเนี่ยเก่ง move on ได้ ลืมเขาได้ พร้อมที่จะเปิดใจเช็คเรตติ้งกับใครต่อใครที่เข้ามาจีบเสมอนะคะ เขามองว่าโอ้โห คุณเนี่ย เยี่ยมยอดเลย สุดยอดมากจริงๆ เขาอยากเป็นเหมือนคุณน่ะ เขาอยากออกจาก safe zone ที่แบบอยู่ในภาวะภวังค์ที่แบบยังคงคิดถึงยังเสน่หายังคิดว่าคุณจะกลับมานะคะ อ้อมกอด บ้านฉัน คอนโดฉัน รถของฉันที่เธอเคยมา นัวเนียคอเคลียมาหามาเจอ ยังคงต้อนรับเธอเสมอ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนบ้าน คุณเป็นเหมือนความสุขที่เขารอคอยแล้วก็อ้าแขนรับต้อนรับเสมอเสมอวันนี้แปดดาบเขานอนคนเดียวนะ เขาไม่ได้นอนกับใคร นอนกอดหมอนข้าง ลืมคุณไม่ได้ คิดถึง ร้องไห้ ระบมไปหมดเลยนะคะ ตาเขาบวมไปหมดเลย เขาอยากบอกว่า เธอทำให้ฉันเจ็บ นอนร้องไห้ ตาบวมเป็นหมีแพนด้า กินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือบางทีก็แบบเหงาเศร้าอ้างว้าง คุณทำให้คนคนหนึ่งเสียการทรงตัวไปเลยนะคะ จากการ move on ปล่อยมือเลิกลาของคุณครั้งนี้ คุณรู้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกและมองคุณนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เหรอ เขาอยากให้คุณยกโทษ อโหสิกรรม เห็นใจ แล้วก็ให้เขากลับมาสู่อ้อมอกของคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณให้โอกาสเขาได้ไหม เรามาดูซิ คุณผู้ฟังจะแบบให้เขากลับมาไหม หรือจะแบบพอแล้ว โอ้ Ten of Cups คุณผู้ฟังบอกว่าพอแล้ว อยู่กับครอบครัวเธอไปเธอจะอยู่กับเมีย กับลูก กับภรรยาสามีเธอไปนั่นแหละ ฉันไม่อยากยุ่ง ฉันไม่อยากบาปผิดศีลธรรมใดๆอีกแล้ว ฉันตื่นรู้ ฉันปล่อยวาง ขอฉันไปเจอสิ่งดีๆ คนที่ดีเหมือนกับที่แบบว่า ดีกว่าเธออะไรเงี้ย คุณผู้ฟังเหมือนแบบพยายามที่จะปฏิเสธ ไม่เจอเขา ไม่มาหา ไม่กลับ ไม่ทัก ไม่คุย เหมือนแบบ ให้เขา move on แล้วก็ให้คุณผู้ฟังไปเติบโตไปเจอสิ่งดีๆ ที่มันควรจะเป็นที่คู่ควรกับคุณ แต่เขาก็เหมือนแบบภาวะพะวง แล้วก็ยังคงแบบว่าลืมคุณไม่ได้ รักหวงห่วงแคร์เสน่หา อยากให้คุณกลับมาสู่อ้อมอกอ้อมใจ อยากให้คุณกลับมาเป็นรักในความลับของเขา ส่วนคุณผู้ฟังก็แบบไม่เอาแล้ว ไปรักครอบครัวนะ กลับไปอยู่กับภรรยาสามีนะ ไปอยู่กันแบบจนแก่จนเฒ่าเลย ดีใจด้วยนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่า คุณแบบตื่นรู้ปล่อยวางแล้วก็ อโหสิกรรมค่ะ ไม่ยุ่งค่ะ แต่ว่าไม่อยากเจออีกแล้วชาตินี้แล้วก็ตลอดไปนะคะ Toxic ดราม่ามากเลยวันเนี้ย ดูซิ พลังงานดูซิ ตอนนี้เขามองคุณยังไง โอ้ พลังงานของ อืม เขาเรียกอะไร The Moon อะ พลังงานของวันจันทร์ปีจอ ฉันมอง ฉันส่อง ฉันเสน่หาเธอ ฉันลืมเธอไม่ได้เลยจ้ะ ผู้หญิงผู้ชายวันจันทร์ปีจอธาตุน้ำราศีมีน รักเสน่หาหึงหวงห่วงส่อง เอาออกจากใจไม่ได้ มองเธออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เห็นเธอ เลิศ เจิดจรัสเฉิดฉาย มีคนมาเตาะมาจีบมาแบบว่า take action แซวอย่างนั้นอย่างนี้ ทักหาคุยหาหลังบ้าน แค่คิดก็เจ็บปวดเศร้าโศกาอาดูรแล้วนะคะ พลังงานคนคนนี้นะคะ อยากบอกว่าคุณงดงามเสมอ วันแรกที่คุณเข้ามา ยังไงวันนี้คุณยังคงอยู่ในใจเขา ตรงนี้สี่ห้องหัวใจเขาเสมอ คนข้างๆเขา มันเป็นความรับผิดชอบที่เขาจะต้องแบบว่าสานต่อไปให้ถึงฝั่งฝัน แต่ในใจของเขานั้นยังมีคุณ ยังรักคุณ ยัง สวีวีวี ยังมีโมเมนต์โรแมนติก so sweet กับคุณ อยากเจอคุณอีก อยากกอด อยากโอ อยากบอกคุณว่าเขา รักคุณมากจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้คุณไม่เอาเขา คุณบล็อก คุณปล่อยมือ คุณเกลียดเขา คุณแบบอโหสิกรรมคุณจบแล้ว เขายังบอกว่าอย่างน้อยขอให้ฉันได้เห็นได้มองได้ส่องเธอในโซเชียลนะ อย่าปิดกั้น อย่าบล็อก อย่าไล่ฉันออกจากความเป็นเพื่อนเลยนะ ให้มองเธออยู่ตรงนั้นตรงนั้น เห็นเธอโพสต์ไอ้นั่นไอ้นี่ทุกวัน เห็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ลีลาท่าทางของเธอ รูปทุกรูปที่เธอโพสต์ฉันซูมหมดเลยนะ ใครถ่ายให้เธอ เธอไปที่ไหน เธอทำอะไร location ที่เธอ ปักหมุดไว้อะ ฉันอาจจะแบบไปตามรอยเธอนะ พูดไปแล้วก็ร้องไห้ มองรูปคุณไปแล้วก็ร้องไห้ คุณคือที่รัก คือสุดที่รัก คือคนที่เขาแบบว่าเคยพิศวาสมากเหลือเกินในครั้งหนึ่ง ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณจะปล่อย จะทิ้ง จะ move on จะเลิก จะจบไม่หันกลับมา ก็ขอให้คุณรู้ว่ามีคนคนหนึ่งนะคะ มันอาจจะดูไม่ดีดูแย่ เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเลวในสายตาคุณณวันนั้น วันนี้ยังคงรอคอยให้คุณกลับมารักมองส่องแล้วก็เสน่หาคุณทุกวันและที่สำคัญก็ถ้าคุณจะไปเจอคนที่ดีก็ขอให้คุณเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ใจดีสายเปย์โอนไวให้มากกว่าที่เขาเคยให้คุณนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่า toxic มากเลย ตัวอักษรที่ออกมานะคะ Q U B A N T N Y นะคะ U J M P นะคะ D R Q S F ชื่อนามสกุลคุณกับเขา ฟังเพื่อความบันเทิงถ้ามันตรงกับใครก็ตรงเลยนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ถือว่ามาฟังนางฟ้าเล่านิทานจากไพ่นะคะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ